สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องช่างทอมซ่อมมือถือนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ เปลี่ยนก้นชาร์จนะครับ ในส่วนของ Samsung A ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหากันมากครับ A ยี่สิบ A สามสิบ A ห้าสิบ นะครับ จะมีปัญหาชาร์จแล้วนะครับ จะขึ้น เป็นตัว กากบาทชาร์จไม่เข้าแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำเป็นแนวทางนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตจะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขแล้วก็ทำยังไงเบื้องต้นนะครับ มาดูวิธีการแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้ฝาหลังลูกค้านะครับ แกะมาแล้ว นะครับ ผมก็จะทำการถอดในส่วนของ ซิมการ์ดนะครับ ถอดซิมการ์ดออกนะครับ แล้วก็ทำการ ถอดน็อตนะครับ อันนี้ผมจะทำการอถอดเปลี่ยนแพชุดชาร์จเลยนะครับ ไม่ได้ทำการซ่อมนะครับ จะทำการเปลี่ยนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องช่างทอมซ่อมมือถือด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะทำเป็นวิทยาทานนะครับ ในการ เป็นแนวทางนะครับ โอเคครับ อ่าก็จะแกะออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการแกะ แพรนะครับ ทำการแกะในส่วนของสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณนะครับ เอาตัวนี้ออกเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะโดนค่าความชื้นนะครับก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงนะครับที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ Samsung ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการช็อตนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวอันใหม่เข้ามานะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับถอดแบบไหนใส่กลับแบบนั้นนะครับ อย่าลืมใส่ สายสัญญาณมือถือนะครับ สายสัญญาณซิมสาย Wi-Fi นะครับ โอเค ใส่กลับแบบนี้นะครับผมก็จะตีใส่กลับแบบนี้ไปเลย นะครับ กดลงไปให้เหมือนเดิม นะครับ ก็จะใส่ในส่วนของซ็อกเก็ตแพรสแกนลายนิ้วมือด้วย นะครับ นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลองชาร์จกันนะครับมาลองชาร์จกัน นะครับ ถ้ามันใช้ได้เนี่ย <coughs> ชาร์จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับโอเค เรามาดูชาร์จกันโอเคเห็นสายฟ้าแล้วนะครับ ตัวจอจะต้องขึ้นเป็นวิ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ ก็ทำการประกอบกลับให้ลูกค้าได้นะครับ ทำการประกอบกลับนะครับโดยการนี่นี่ฮะจะเปิดได้นะครับเครื่องก็จะเปิดติดนะครับผมก็จะทำการ ประกอบในส่วนของน็อตนะครับประกอบในส่วนของน็อตกลับแล้วก็ทำการติดกาวนะครับ ติดกาวฝาหลังนะครับ ให้เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นอันส่งงานลูกค้าได้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องช่างทอมซ่อมมือถือด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ดีนะครับก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับเป็นวิทยาทานในการ ซ่อมงานนะครับ ให้กับช่างมือใหม่หรือบุคคลที่จะเข้าเข้ามาในการทำ เปลี่ยนเองนะครับ ขอบคุณครับ